สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็ต้องไปเลือกประธาน พัฒนาสตรีของตำบลอีกรอบนะคะ เมื่อวานที่ไปคือ องค์ประชุมไม่ครบนะคะ ตำบลบางตะเถนที่ตุ๊กตาอยู่มันมีสิบแปดหมู่นะคะ แต่ว่า มี คนที่ไปสมาชิกที่ไปสิบคน ก็เลยเลือกไม่ได้นะคะ ต้องเลย มาเลือกวันนี้อีกวันค่ะ ก็เลยต้องไปวันนี้อีกวันนะคะ วันนี้ก็มากับลูกสาวนะคะ นี่ค่ะลูกสาว ลูกสาวไปด้วยนะ ลูกสาวไปด้วยนะคะ สิบแปดหมู่ หมู่ละสองก็ประมาณสามสิบหก แต่คนที่ จะไปเลือกต้องไป ไม่ต่ำกว่าสิบห้าคนถึงจะคัดเลือกประธานได้นะคะแต่ว่าเมื่อวาน มีแค่สิบคนก็เลย เลือกไม่ได้ ต้องนัดอีกรอบ อาจจะเป็นเพราะว่า ตำแหน่ง ประธานพัฒนาสตรีทุกหมู่บ้าน ต้อง เป็นคนที่มีจิตอาสาจริง เพราะว่าการที่เขาคัดเลือกขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมีความเสียสละถ้า ไม่ไม่มีความเสียสละก็คือ ก็ไม่มีใครอยากเป็นนะคะเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้รับเงินเดือน อย่างตุ๊กตาก็ รับตำแหน่งมาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันก็ หลายปีแล้วนะ ยังหาคนเปลี่ยนไม่ได้เลยนะคะ บางครั้งบอกผู้ใหญ่ให้หาคนเปลี่ยนบ้าง ผู้ใหญ่บอกไม่มีใครว่างเลย แต่ตุ๊กตาคิดว่า คือ บางคนก็อาจจะมีว่างนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาว่างคนเดียวแต่ว่า จุดประสงค์มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมีความเสียสละแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้เงินเดือน ตำแหน่งที่ไม่ได้เงินเดือนนะคะ เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้เงินเดือน ก็หลายคนก็เลย คือ หลายคนก็ อาจจะไม่อยากไปเสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถต้อง ต้องเติมน้ำมันรถขับไปอำเภอ ตุ๊กตาเป็นมา แปดหรือเก้าปีตั้งแต่เริ่มเริ่มมี บทบาทสตรีนะคะตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันก็คือค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถทุกสิ่งทุกอย่างก็คือออกเองมาตลอด คือต้องเสียสละแล้วก็มีเวลา บางครั้ง ถ้าตุ๊กตาคิดบางครั้ง ว่าถ้าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ได้เงินเดือนนะคะ สงสัยมันคงจะไม่ตกมาถึงตุ๊กตา คงจะคนอื่นคงจะว่างนะคะ แต่โดยที่ตำแหน่งต้องเป็นจิตอาสาตรงๆก็เลย ไม่ ไม่มีใครว่างนะคะทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านตุ๊กตานี่มี สองร้อยกว่าบ้านเลขที่นะคะ แต่ก็ หาคนว่างไม่ค่อยมีนะคะแต่ในความเป็นจริงเขาก็ไม่ว่างจริงนะคะเพราะว่า หลายคนเขาก็อยู่ในทีมล้อมกุ้ง คนที่ทำนาก็ทำนามีเวลาก็ไปล้อมกุ้งล้อมทั้งกลางวันกลางวันกลางคืนเพราะว่า เจ้าของจะเอา กุ้งเวลาไหน ก็คือต้องล้อมเวลานั้นนะคะ ทีมงานล้อมกุ้งก็ต้องไปล้อม ทุกเวลาที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนกี่ทุ่มก็แล้วแต่ที่เขานัดมานะคะ ทุกคนก็ต้องไปนะคะอันนั้นตุ๊กตาก็เข้าใจว่าทั้งหมู่บ้านคือทำงาน คล้ายๆกันนะคะก็จะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ มีแต่ตุ๊กตา เป็นคนที่ ว่างงานเกิน ไม่ไม่ ไม่ได้ทำอะไรนะคะก็อยู่บ้านก็อาจจะปลูกผักปลูกหญ้านาหญ้าบ้างเล็กน้อย ตั้งแต่ ตั้งแต่ปิดร้านในเมืองมานะคะก็ ทำนู่นทำนี่ เล็กๆน้อยๆแล้วมาเปิดร้านหมูกระทะก็มาเจอโควิดก็แป๊กเลยนะคะตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เปิดเลย ว่า สถานการณ์ก็ก็ยังทรงๆไม่ใช่น้อยนะคะเมื่อวานนี้สองพี่น้องก็ยี่สิบหกคนนะคะ ติดเพิ่มนะคะก็มีทุกวันนะคะสองพี่น้องมีทุกวัน อุ้ยจะบอกว่าบ่ายโมงแล้วนะ อืม อ่ะ อืม อ๋อถูกแล้วเขานัดบ่ายสองโมงตรงกับฉัน เมื่อวานเมื่อวานเขานัดบ่ายบ่ายโมงแต่วันนี้เขานัดบ่ายสอง จะจำเมื่อวาน วันนี้ตุ๊กตาก็ออก เส้นทางนี้นะคะเส้นทางลาดยาง เพราะวันนี้ไป ไปประชุมคัดเลือกประธานที่อบตนะคะ ไม่ได้ไปที่อำเภอ เพราะเมื่อวานไปที่อำเภอ ยังเลือกไม่ได้ก็เลยวันนี้ ไปเลือกที่อบตนะคะ เมื่อวาน โอ้เมื่อวานแม่ว่าทำไมเป็นได้เมื่อวาน เลย อืม เป็น มันนั้น มันมันก็ดีมันไม่ไม่หนักเม็ด คือปล่อยไปเลยอันนี้มัน มันคือ ตอนนี้ตุ๊กตาก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นหลายๆเส้นทาง ที่ออกจากบ้านตุ๊กตานะ เส้นทางนี้ก็จะ คดเคี้ยวเลี้ยวรถหน่อยนะคะเพราะว่า ถนนก็ได้ทำไปตามลำคลองนะคะสมัยก่อนจะไม่มีถนนนะคะ ก็ที่ถนนก็คือเป็นคันคลองสมัยก่อนซึ่งเขาปรับเป็นถนนนะคะ สมัยก่อนก็จะใช้เรือวิ่งในลำคลองเนี่ย ถ้าไปวัดไผ่ก็โหใช้เวลานานมากเลยนะคะ จากบ้านตุ๊กตาไปวัดไผ่นะคะ นั่งเรือไปใช้เวลานาน ไปเที่ยววัดไผ่ต้องค้างคืนเลยนะ เพราะว่าเรือถ้าเป็นเรือเวนมีมีไปเที่ยวเดียวนะคะพอเที่ยวขากลับเขาก็กลับเช้าเลย ก็ต้องค้างคืน แต่เดี๋ยวนี้พอคิดว่าจะไปวัดไผ่ สิบนาทีก็ถึงแล้วนะคะวัดไผ่ ไปไหนก็ไว เหมือนฝนจะตกอีกเลยเนี่ย ตอนนี้เริ่มใจไม่ค่อยดีอะฝนตกทุกวัน
น้ำท่วมอ่ะ
ท่วมแน่นอนปีนี้ เตรียมเก็บของได้เลย
เมื่อวาน ในไลน์สำเนียงแม่ได้ดูวะ
ใช่ดูแล้ว
น้ำมาที่บางปะมาเขาบอกให้ ให้
สองพี่น้องด้วยให้เตรียม
เตรียมเก็บของ
เตรียมเก็บของ บ้านเราของเยอะเกิน
ไม่นึกถึงอะไรเลยบ้านนึกถึงไก่อย่างเดียว
นึกถึงไก่ ไก่ก็หนุนถ้ามันท่วมสูงมากเราก็ต้องย้ายไปไว้ที่ร้าน
อืม
มีวิธีเดียวก็คือย้ายไป ทำ ราว อันนั้นแม่คิดไว้เลย นั่นนั่นคือเหตุผลที่ไม่อยากให้ท่วมคือท่วมแล้ว ต้นหายเพราะว่า มันหลายๆอย่าง ต้นไม้ที่แม่ใส่กระถาง ทุกต้น ต้อง
ฮัลโหล ถึงบ้านห้ามแล้ว ก็อยู่บ้านไงดูคอมอยู่
บอก
เสร็จแล้วไง อืม
บอกบ้านล็อกเรียกให้อลิสเอากุญแจให้
จะโทรทำไมป้าไม่ว่า ก็รอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทีเดียว บอกให้ลิศเอากุญแจตะโกนให้ลิศเอากุญแจไขเขาน่ะ วางไปตอนไหน
อุ้ย คุยคนเดียว
อ๋อทุกทีเลยแม่ ก็ว่าไม่เงียบจ้ะ
คุยคนเดียว
ไม่ชอบอ่ะแบบ ยังไม่ทันจับใจความไม่ทันรู้เรื่อง ไปไหนแล้ว
อืม
แม่เต้นเพลงอะไรเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่มีเพลง
อ่ะ
เก่งไหม <laughs> เพลงอยู่ในสมอง
นึกว่าฟังข้างนอก
ไม่ใช่ไม่ได้ยินด้วยว่า ว่าเปิดเพลงเพราะมันอยู่ในห้องน่าจะไม่ได้ยินแต่พอมาเปิดเอ้า มีเสียงเพลง
กูต้อง เต้นทุกวันนั่นแหละ ลดพุงได้แม่
ออกกำลังกายออกกำลังกาย exercise นิดหน่อย
หนูต้องจริงจังกับชีวิตสักที ตอนนี้ต้องกินผัก
จะเป็นหมู
ผักและก็ผัก
อย่างนั้นต่อไปนี้เราต้องกินผักสองวันหมูทะสามวันหมูทะโอ้ ลดไม่ได้หรอก
คือแม่หนูตั้งใจไว้แล้วเนี่ยตั้งแต่วันนี้ต้นไปจะกินผัก และในหน้าก็มาร้องเพลงอยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
กินกันบ่อยนะบ้านเราเนี่ยกินบ่อยมากจะไม่เบื่อ ไอหมูทะกับหมูทอด
เออ หนูก็กินสุกี้ได้นี่น่ะไม่ต้อง
นั่น
คือไม่ใช่ไม่ต้องเน้นหมูไงเอาแต่ผัก
อ๋อก็กินแต่ผัก อ๋อมันจะอดใจได้หรือ
ได้ดิแม่
แต่ก็ชิ้นหนึ่งน่ะอ่า อ่า ชิ้นหนึ่งผ่านไปอ่ะสองชิ้น
ผ่านไป
หลายหลายชิ้นอ่ะเอาวันเนี้ยวันเดียววันหน้าไม่เอา
ชิ้นที่สาม อืม
พอวันหน้าใหม่ก็เอาอีกแล้ว
แม่นี่พูดตรงใจเลย
มันคือความจริง
ไม่เป็นไร
มันอดไม่ได้หรอก
เดี๋ยววันนี้ผ่านมาก่อนพรุ่งนี้ค่อยลดไง
<laughs> พอรู้ตัวอีกทีโอ้โหฉันนี่มันกิ้งได้แล้วอะไรประมาณนั้น
ก่อนก่อนท้อง สี่สิบห้า ตอนนี้ห้าสิบ มันก็ไม่เชิงอ้วนนะสำหรับหนูหนูไม่ได้คิดว่าหนูอ้วน แต่หนูรู้สึกดีอะแขนมีเนื้อมีหนัง แต่มันลงพุง
ออกตรงพุง
อืม
ทางเส้นนี้นะคะ เอฟ ซี ที่มันโค้งแบบนี้เพราะสมัยก่อนมันเป็นคันนาที่เขาเดิน เดินไปตลาดบางซอนะ ปัจจุบันนึกถึงเดินนี่โอ้
ค่ะจะลาก
แย่ แย่ แม่เองนะแม่เดินจากบ้านไปโบวัน สมัยก่อนโห
อืม
ไปถึงเหนื่อย จากบ้านไปโบวันน่าจะสามกิโล ใช่ปะ คุณขยันนะไปคุณขยัน
หนูว่านะแต่ก่อนน่ะ
สามกิโลนะ
ตอนโบราณน่ะไม่มีรถ
ไปตามคันนาอีกต่างหาก
เดินมันก็เพลินดีอะแต่พอปัจจุบันมีรถได้ใช้รถแล้วพอกลับไปเดินแล้ว
เดินไม่ได้เลยอ่ะ คือ
เหมือน เหมือนเดินส่งกับข้าวบ้านยายอะรู้สึกทางมันไกลไกล
จะจะว่า จะว่าแต่เดินเลยจักรยานมีทางไปยังไม่ไปเลย คนเรา บางครั้งแม่ว่าแม่เกิดมา อยู่ระหว่างคนสองรุ่น
อืม
ก็ก็ถือว่าโอเคนะ
แม่โชคดีได้ใช้เหรียญสลึง
โชค อ่าโชคดีหลายๆอย่างโชคดีได้ลำบาก โชคดีได้เรียนรู้หลายๆอย่าง หุงข้าวก็ใช้ใช้เตาถ่าน
อืม
สมัยก่อนคือ
อืม
เรียกว่าเป็นรุ่นที่แบบ กึ่ง กึ่งโบราณกึ่งทันสมัย แล้วก็มารุ่นดิจิตอล
กึ่งอนาคต
ของ รุ่นโซเชียลรุ่นอะไรโชคดีนะแม่แม่ถือว่ารุ่นแม่โชคดี โอ้ยดูสิเขา
ล่มใช่ไหมน่ะ
ถอนมันนะ
โอ้ สวยจริง
น่าจะเป็นมันหรืออะไรหรือผักโอ้ไม่ใช่มันคืออะไรอะ ผัก
ๆผักบุ้งป่ะไม่ใช่
ผักคะน้าป่ะ
อืม
ใช่
ดูทางแม่ เข้าใจใช้ร่มนะเนี่ย ดูสิสั้น
นั่นถ้า ถ้าแดดออกเขากลางแล้วจะ วิว กล้องมันสาดเข้าไปวิวสวย สีเขียวสีแดง หลากหลากหลายสีแต่บังเอิญวันนี้แดดไม่ออก
ฝนนะสิ
แดดไม่ออกเขาก็เลยไม่กางร่ม
เขาก้างนะเมื่อกี้
กางไหม
ก้าง
เงี้ย
แต่น่าจะเพื่อเพื่อแดดเพื่อฝน
แม่แม่เห็นว่าบางอันไม่กาง
กลางทางแถว
เนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปรีเพย์ดู ได้เห็นธรรมชาติ ของคนทำงาน
เพื่อนเจหนูแม่ที่เป็นพระ
อืม
แม่เห็นหุ่นเขาอ้วนใช่ไหม
อืม
เขาเพิ่งอัปเดตเมื่อสิบห้ากันยา ในชุดทหารหุ่นเพรียวจ้ะนะ
ใครใครที่อ้วนเป็นทหารเพียวหมดแหละ
อืม
โดนฝึกสามเดือนแรกก็
เรียก
น้ำหนักลดแล้ว
เรียกเรียกว่าไม่ถึงกับผอมอะแต่ว่า
หุ่นดีคนที่เป็นทหาร
ไม่หุ่นดีใช่ไม่อ้วนเหมือนตอนเป็นพระ
อ่า คนคนที่เป็นทหารเนี่ยจะหุ่นดีเพราะว่าเขาออกกำลังกาย
ทุกวัน
ทุกวัน
สงสัยนุ้นไปมั่งและพุงไม่ได้ไม่มี
<laughs> ตายเลยทหารไม่เป็นอันฝึก
โอ้
แต่เขามีทหารหญิงเขาก็ไปฝึกกันนะ
แม่บอกไม่เป็นอันฝึกหนูจำตอนมสามไปเข้าค่าย ที่เขาชนไก่เหรอ น่าจะใช่
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่ดิแก่งกระจานแม่ คนหนึ่งเขาก็กิ้งกัน กิ้งคลุกกับใบไม้หนูก็กิ้งกิ้งกิ้ง ครูฝึกเขาบอกว่า เพื่อนไปทั้งแถวหมดแล้วหนูก็เดินตามเพื่อนหยุด ยังไม่เปื้อนลงไปคลิกไปคลุกใหม่แม่ไปกิ้งใหม่ กิ้งหนึ่งทีลุกขึ้นมา
ไม่เปื้อน
คือคือกลุ่มมันไม่ทันนะแม่เพื่อนมันไปหมดแล้ว
เปื้อนไม่เยอะ
มันก็มีติดบ้างนะเขาบอกเขาก็แกล้งอ่ะลงไปกิ้งใหม่กิ้งอยู่นั่นแหละ เพื่อนไปท่านไหนท่านไหนอะไรก็ไม่รู้
โรงเรียนสองพี่น้องนะคะ ตกข้างหน้าที่เห็นเนี่ย
เห็นแล้วคิดถึง
<laughs> มาเรียนใหม่ไหม
ใจอยาก อยากมาเรียนใหม่
เรียนมหนึ่งใหม่
ไม่เป็นไรแม่
บอกคิดถึงครู
อนาคต
บอก
แม่เรียนแล้วอนาคตเดี๋ยวลูกค่อยมาเรียน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกมาเรียนแม่ก็ต้องมาอยู่แล้วแหละ เขาเรียกประชุมเรียกอะไรก็ต้องมา
นั่นแหละหนูเลือกที่ถูกต้อง เลือกที่จะเรียนที่นี่
ยังบอกว่าไม่ยังไม่มีใครมาเลย
น่าจะเข้าไปกันหมดเลยแหละ
ถึงแล้วค่ะที่ทำการอบตบางตะเถนนะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ